สำบายดีครับพี่น้องช่วงสายๆก่อนเดินทางนะเราไปเยี่ยมบ้านใหญ่ ว่ามีใครตื่นหรือยังนะ หาลำแพนก่อน ยาย ไม่สบายหายหรือยัง ไม่สบายหายหรือยัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่สบายหายหรือยัง ฮะไม่สบายหายหรือยัง แล้วเพลินไปไหน ฮะอย่าขึ้นไปมันจะตกมันจะตกเออนั่ง ไม่สบายหายหรือยังฮะหายแล้วหายแล้วเนาะไปไปเดินมันจะตกมันจะตก ฟูฟู อืมคุณน่ะคุณน่ะ อืม คุณน่ะ ไปนอนโรงพยาบาลจังมือ
สองคืน
อืม หนาวหนาวยามกลางคืนกลางเว้นก็ฮ้อนฮ้อน
บ่เอาคือหนาว
หนาวว่าซั่น เฟื่องเฟื่องนี่เปียกหมด
กินข้าวกินข้าวไป กินข้าวหมกเขียดตะนาง
ไปกินแจ่วฮ้อนอยากกินแจ่วฮ้อน อันนี้อันนี้อันนี้เราเพลินไปไหนเพลินไปไหน จอยเลยเนาะ
จอยเขาก็กินแต่ว่าจักมื้อ
เออ แก้มเป็นยังน่ะ
กินใจกับ หล่มใจ
โอ้ลงมือไหน
ตะกอนไปโรงพยาบาล
แก้มเป็นอะไรเนี่ยเจ็บไหมเจ็บไหม
หาที่หามือแล้ว สวัสดีค่ะก่อน
เจ็บไหมเจ็บไหมสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ อุ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยมานี่มานี่มาหามาหายายไรก่อนมานี่มานี่มานี่
สวัสดีค่ะ
มานี่เล่นบ่ไกลดอก เขาสวนกวาง มานี่เร็ว ไหนรถอยู่ไหนรถใหม่อยู่ไหนรถลำแพนอยู่ไหนรถอยู่ไหน รถใหม่อยู่ไหนตากแดด ไปไปดูรถไปดูรถไหนรถลำแพนอยู่ไหน ไหนรถลำแพนคันไหน โอ้ รถตู้นี่เหรอ โอ้ ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ มามามา มาขึ้นฝั่งนี้แล้วนี่ เขาล็อก เอากุญแจมา กุญแจ กุญแจกับยายวัน อย่าวิ่งมันจะล้ม ไปละ โอ้ ปูนแตก สวัสดียายวัน
สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใด
โอ้ ข้อยแวะมาซื่อซื่อข้อย อั่น
<laughs>
ข้อยแวะมาเล่นนำซื่อซื่อ
น่ะบ่
ข้อยอยากกินแจ่วฮ้อนก็เลยแวะมา
โอ้ อยากกินแจ่วฮ้อน
สิไปกินอยู่ร้าน
อืม จะกินตั่ว อยากก็กินตั่ว
เป็นจั่งใด
เป็นจั่งใดบ่ <laughs> อยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> คือหน้าขาวกว่าเก่าแท้
โอ๊ย อาบน้ำ
บ่
อาบน้ำทาครีม
ยังว่า อั่น ย้านลำแพนมันอันนี้ก็เลยมาจิ้ม อั่น บักพร้าวนี่ว่าสิ <laughs> ย้านลำแพนมัน
อืม
อั่น
บ่ได้เมือบ้านง่ายดอกเนาะ
กิน โอ๊ย ก็สิเมืออยู่ตั่ว อยู่ศรีสะเกษทางใดล่ะหนิ มื้อใดล่ะสิไปอีก
โอ้บ่อึด เดี๋ยวก็ไปอีกมื้อใดหนิ
ไปอยู่คุมื้อคุมื้อว่าติ
อุทุมพร จนขี้คร้าน
<laughs>
จนจักสิเล่นหยังเขาเบิ่ง
จัก ยังว่า จักสิเล่นอิหยังให้เบิ่งว่าติเพราะว่ามัน
อืม
มันอยู่ใกล้กัน <laughs> ไปบ้านใดก็เต็มเอเล่ว่าติ
แม่น โอ๊ย แต่ว่าคนก็
ไปบ้านใดก็เต็มเอเล่
คนคนก็หลายแหม
ก็สิไปรำอยู่แถวแถวบ้านอยู่ อั่น
แต่ปานนั้นคนก็มาจ้างสนั่นเดะล่ะ
มาจ้างกันนี่อยู่กันทรมนี่ก็อยู่บ้านอยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่ก็
บ่อือ
อั่น กันทรม แล้วก็บ้านบ้านโพนละกาก็อยู่ติดกันนั่น
อืม
บ้านตำบลเดียวกันอีก
อืม
ก็อยู่ใกล้ใกล้กันนั่นน่ะ
อันนี้ก็แล้วแล้วเนาะเออ
ก็เล่นอยู่ตำบลเดียวกันอำเภอเดียวกันอยู่นี่แหละ <laughs> บ่
ยามมื้อคืนก็หนาวหนาว กลางวันก็ร้อน
กลางวันก็ร้อน
<coughs> ยายเลาขายหยัง
หะ
ยายเลาขายหยัง
ขังปลา
ได้มาแต่ไส สูบสาบ่
ปลาสูบสา อั่น
อืม
สาบ่ใหญ่เดะนี่ของ ของตานั่นน่ะ
อืม
สาบ่ใหญ่แต่มันหั้นได้หลาย
เพิ่นว่ากินบ่หมกเขียดจะนา โอ้ ข้อยสิไปกินอันนั้นอยู่ข้อยว่า
บ่คิดเจรณากินบ่
อยู่ไส
นี่ล่ะ
บ่ ข้อยสิไปกินแจ่วฮ้อน ข้อยอยากกินข้อยคิดอยากกินแจ่วฮ้อนมาเป็นสองอาทิตย์แล้วแหม
อยากกินแจ่วฮ้อนบ่ บ่ โอ้ แจ่วฮ้อนก็
คิดอยาก ซดร้อนร้อน
แม่นอยู่ เดี๋ยวนี้เขาเซา
ลวกไส้ลงไป
ว่างหั้น ช่วงว่างหั้นเพิ่น กินแจ่วฮ้อนกันดีดี
อืม
บัดเดี๋ยวนี้คือจั่งโดนแล้ว
สอคือสิบ่ทันตื่นเนาะ
บ่เห็น ซ้อไปพู้นแต่เจ็ดโมงพู้น
ไปไส
พาน้องลำแพนไปเดินพาเหรดบ่รึไปอิหยังเพิ่น
โอ้ แป๋วก็ไป
แป๋วไป อั่น ไสล่ะ อั่น แป๋วไป อั่น อิหยัง
บ่ได้ไปนำ
พาพ่อ พาพ่อไปเฮ็ดใบขับขี่อิหยังนี่แหละ
อ๋อ บ่ได้ไปนำกันซั้น แยกกันซั้น
ไป ไปอยู่แต่ว่า แต่ว่าสิว่าพาพ่อไปเฮ็ดใบขับขี่นะ
อ๋อ
ก็
พ่อใด พ่อเลาบ่
พ่อเพิ่นเองติ
อืม
คือจั่งเห็นถามหามะเดี่ยวอยู่นะ ถามหามะเดี่ยว มะเดี่ยวไปแต่เช้าพู้น มะเดี่ยวไปตั้งแต่เช้าพู้น
เดี๋ยวเมือบ้านล่ะมั้ง
มะเดี่ยวไปเฮ็ดใบขับขี่คือกันมั้ง
ซ้อ บอสนอนเนาะ
บ่นอน
บอส <coughs> เจ้านนท์ก็นอน
นอนได้กินข้าวหว่างมาฮอดมันสิตีสี่ตีห้าบ่กินข้าว
อืม
เพิ่นไปนอนน่ะ
อืม
<laughs> ตื่นพู้นล่ะมื้อ
นี่ก็สิเดินทางสิไป
มื้อแลงพู้นล่ะเออ
ไปเขาสวนกวางมื้อนี้ พู้นล่ะหลังสงกรานต์พู้นล่ะพ้อกัน
บ่ หลังสงกรานต์เนาะ มันก็สิได้ไป
โอ้ยสิได้เมือบ้านเฮ็ดบุญยาย วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่มีนาพุ่น
บ่โอ้ย มีนา
มีนา ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนั่นล่ะ
เออ บ่มีเงินเนาะจ้างหยัง
ฮะ
จ้างหยังสาวน้อยบ่
บ่อั่นบ่ว่างวงหมอลำวงใหญ่บ่ว่างเลย
บ่ <laughs> บ่ว่างเลยว่ะ
คืนแรกวิเชียรชัยเลิศกับ
โอ้
แจ่มนภาคืนที่สองเด่นชัย
เออ โอ้สองมื้อพุ่นตะนี่
คืนที่สามรถแห่
โธ่สามพุ่นตะนี่เอาจังเอาจริงนะคนมีตังค์ก็จั่งซี้แหละเนาะ
หมดพอดีเงินมานี่เร็วมานี่เร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหยียบอะไรน่ะเหยียบอะไรน่ะ
เบี้ยปานนั้นนั้น
มานี่เร็ว
โอ้ยเฮ็ดไปนั่นดอกทำบุญนำพ่อนำแม่
มานี่มานี่มา แม่นเอ้ามานี่กินข้าวหรือยัง
กินแล้วบอกลุงกานต์ชัยน่ะกินแล้ว
พูน มีแต่คนใส่เสื้ออุ้งอิงบาดนี่อ้าวันนี้มาได้มาหาหน่อย
ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งตั่วมันมีแต่
มาหาหน่อยคิดถึง
มันมีแต่เสื้ออุ๋งอิ๋ง
แม่ไปไหนแม่ไปไหนแม่ แม่ไปไหน แม่ไปไหน แม่กับลำเพนไปไหนอุ้ยกินขอกินหน่อย
จ้าจักเท่าตังบ่เท่าตังเขาไว้เก็บไว้ให้อยู่แล้ว
ขอกินหน่อยเร็วมาขอกินหน่อย มาดูปลาหน่อยเร็วปลาใส่เกือบก่อน
ปกติเพิ่นเอาตากแดดอยู่
คือจะกินเอ่อแจ่วฮ้อนก็เลยแวะมาซั่นดอกว่า
นั่นล่ะว่าสิอั่นแกหมกเขียดให้เพิ่นว่าอยากกินแจ่วฮ้อนยาย
จักอยากเป็นสองอาทิตย์เหรอ
<laughs>
ไม่ได้กินเลย
เอออยากหยังก็กินได้ตั่ว
เนาะ
อยากหยังก็กินโลด
<coughs> มานี่เร็วหุยอ่ะเออเก่งเถอะว่ะ
พู้นแหล้ว
ไปนอนโรงพยาบาลมาคือเก่งเถอะว่ะ
คู่ใหม่
คู่ใหม่เรื่อย
เอาแต่ใจ
เนี่ยก็
ๆได้คู่ใหม่เรื่อย
คู่ใหม่เอาแต่ใจ
คู่หยัง
ๆไข่ปานใดก็ได้คู่ใหม่
โอ้
ไข่เปลี่ยนนิสัยใหม่
เรื่อยๆมาแล้วก็เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆมันคน
ไปไปไป ไปเวทีไปหาอุ๋งอิงไป
คนสิใหญ่นะ
ไปหาอุ๋งอิงแล้วไป
ว่าไปหาอีอีไปผู้ใดนี่
ใครน่ะ
ไปน่ะ
อุ้ยอี
อี
ใครนะ
ไผก่อนไผนี่
เรียกใหม่
ไผนี่ไผไผไผ
ตอบแล้วเดียวนะ
เอิ้นเนาะ
อี
เรียกใหม่เร็ว
เรียก
อุ๋งอิงอุ๋งอิง
<laughs> มีแต่อีได้
อี
อีอี
แต่อีอิง
อุ๋งอิงเรียกใหม่เร็ว
มามามาไปเบิ่งไปมามา
นี่ใครนี่ใครนี่นี่ใครอีกเหรอ
เนี่ยนี่ใครเนี่ยมาดูมาดู
ไปไปไปดูไป
มาดู
ใครอีกใคร
มาดู
มาว้า
อีก
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาดู
ยิ้มสวยจัง ฮะใคร
ใครอีก
ใครใครเรียกหน่อย
นี่มาดูฮะ
ผีไปแล้ว
พี่บอกแขวเต็มปากแล้วเนาะแขวนะเนาะ
พี่ อี พี่อุ๋งอิง
แขวเต็มปากแล้วเนาะอุ้ยอี
เอาเรียกยายไลก่อน
อีอิงใช่ไหม
ยายไลก่อน
เรียกยายอะไรกันอีอี
ยายไล
อิงอี
ยายไล
ได้ได้
ใจใจยายอะไร
ยายไล
ยายอะไร
ยายไล
เรียกยายไลหน่อยเร็วๆ
แล้ว
เอาป้าป๋าหน่อยป้าป๋าใส่
แล้วเพิ่น แล้วเพิ่นเราจังถักหาดี
ป้าป๋า
ยายจะไปแล้วนะวันนี้อยู่หนูเลย
เออมันทางเองเพิ่นล่ะเพิ่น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 ก็เว้านำกันกับลุงกานต์ชัยเพิ่น
อืม อืม ไปไหมไปไหมไปเวทีปะ
ได้เว้ามันเกี่ยวของน้องหูจัก
ไป ไปเวทีไหม
ยายไลเพิ่น
ไปไหม
เจ้าแม่เพิ่นว่าอันอันดำน้อยเพิ่นแม่เพิ่นว่าเนาะไม่ใช่ดำน้อยดำไม่เยอะเพิ่นว่า
เออ <laughs> เถียงกันดีอยู่กับแม่เพิ่น
แม่เพิ่นสิว่าเพิ่นดำ
อืมแม่เพิ่นว่าดำหน่อย
ไปไปกับยายไรไหมนี่ไปไหมไปเวทีไป
เออ
ไปหาอุ๋งอิงไป ไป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 
ไปหาอิงอิงไหม
หาอุ๋งอิง
ไปหาอิงอิง
อุ๋งอิงอุ๋งอิงอุ๋งอิงขอกินหน่อย มา
ยายอะไรกินด้วยไป
มามามา
เดี๋ยวเอาไป
มา อันหนึ่งเร็ว เร็วมาอันหนึ่งอันหนึ่ง
อิง
<laughs> ไปไป
สองรถแห่สามคณะกะบอน นี่ก็ใจเอ้ยคนมีกระตัง
พี่น้องครับ พอกัน พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
คนมีกระตัง